สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูกันในหน่วยที่ 7 นะคะ การวัดการกระจายของข้อมูล ในหน่วยนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของพิสัยและส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานและก็ความแปรปรวน พิสัยนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ range ส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐาน standard deviation มาดูกันเลยนะคะ ในการที่เราจะหาพิสัย พิสัยเนี่ยก็คือค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูล ได้จากผลต่างระหว่างข้อมูลที่มีค่าสูงสุดกับข้อมูลที่มีค่าต่ำสุดนะคะ คำว่าผลต่างหมายความว่าให้หนูนำค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดนะคะ ค่าสูงสุดลบด้วยค่าต่ำสุด เราจะเรียกว่าพิสัย ตัวอย่างเลยก็เช่นนะคะ ตัวอย่างที่ 1 จงหาพิสัยของอายุของนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่มีข้อมูลดังนี้ เขาก็ให้ข้อมูลดิบมานะคะ 17 15 22 15 16 17 21 23 19 20 เขาบอกว่าให้หน่วยเป็นปี ก็คือ 17 ปี 15 ปี 22 ปี ทีนี้ในการที่หนูจะหาพิสัยให้เราหาค่าที่มากที่สุด ลบด้วยค่าที่ต่ำสุด ค่าที่มากสุดก็คือ 23 นะคะ รวมทั้งหมด 3 4 5 6 9 10 ทั้งหมด 10 ค่า มากสุดก็คือ 23 ให้เรานำ 23 เนี่ยลบด้วย 15 จะได้เท่ากับ 8 ดังนั้นพิสัยของอายุของนักเรียนกลุ่มนี้ก็คือ 8 ปี ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตารางก็ให้หนูนำขอบบนของอันตรภาคชั้นที่มีค่าสูงสุด ลบด้วยขอบล่างของชั้นที่มีข้อมูลค่าต่ำสุดนะคะ อย่างเช่น เป็นข้อมูลของน้ำหนักของพนักงาน 70 คนของบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งคนที่มีน้ำหนักตั้งแต่ 60 ถึง 64 เนี่ยมีด้วยกัน 4 คน 65 ถึง 69 10 คนนะคะ เขาไปหาข้อมูลมาให้เราแล้ว แล้วเขาให้เราหาพิสัย ถ้าเป็นแบบนี้ก็ให้หนูดูนะคะว่าจำนวนข้อมูลไหนที่เยอะสุดก็คือ 16 16 แต่เขาบอกว่าให้เอาขอบบนของชั้นที่มีค่าสูงสุด 70 นะคะ คำว่าขอบบนของชั้นที่มีค่าสูงสุดก็คือ เดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่ เราไปดูนะคะ เขาพูดถึงอันตรภาคชั้นไม่ได้พูดถึงจำนวน เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอบบนของชั้นที่มีค่าสูงสุดก็คือนี้นะ ตัวเลขตรงนี้นะคะ 89 ขอบบนก็ต้องเป็น 89.5 ลบด้วยขอบล่างก็คือ ฝั่งนี้ เป็น 59.5 นะคะ ขอบล่างจะลบด้วย 0.5 ขอบบนบวก 0.5 ลบกันเราจะได้คำตอบออกมาเท่ากับ 30 ดังนั้นพิสัยของน้ำหนักของพนักงานบริษัทแห่งนี้ก็คือ 30 กิโลกรัม ทีนี้ในการที่เราวัดการกระจายสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์โดยใช้พิสัยเป็นการวัดเนี่ย มันสามารถทำได้อย่างคร่าวๆนะคะ เพราะว่าค่านั้นเราใช้เพียง2ค่า ข้อที่2ก็คือถ้าค่าของข้อมูลบางตัวมีค่ามากหรือน้อย ผิดปกติจากค่าของข้อมูลอื่นๆ จะทำให้พิสัยที่คำนวณได้มีค่าสูงกว่าที่ควรจะเป็นมาก ข้อที่3ถ้าข้อมูลแจกแจงความถี่และเป็นอันตรภาคชั้นเปิดจะไม่สามารถหาค่าพิสัยได้นะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าตัวอย่างที่2เนี่ย มันไม่ได้จบเท่านี้นะคะ เขาบอกว่าตั้งแต่ 90 ขึ้นไป ก็คือคนที่น้ำหนัก 90 ขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่นะคะ สัก 5 คนแบบเนี้ย อันนี้ก็คือเราจะเรียกว่าเป็นอันตรภาคชั้นเปิดนะคะ ก็คือไม่รู้ว่า จะไปสิ้นสุดที่ไหน ข้อที่ 4 ถ้าข้อมูลที่มีพิสัยมาก แสดงว่าข้อมูลเนี่ยมีการกระจายค่ากลางมาก และข้อมูลที่มีพิสัยน้อย แสดงว่าข้อมูลมีการกระจายค่ากลางน้อย นะคะ ทีนี้เราไปดูต่อ พิสัยก็คือการนำค่าสูงสุดลบด้วยค่าต่ำสุด ต่อไปจะเป็นการ กระจายสัมบูรณ์นะคะ เป็นการวัดและการกระจายสัมบูรณ์ของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ก็คือค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูลที่ได้จากการหารากที่2ของค่าเฉลี่ยของกำลังสองของผลต่างระหว่างค่าของข้อมูลแต่ละค่าจากค่าเฉลี่ยเลขคณิต ของข้อมูลชุดนั้นนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ด้วยตัว S หรือ SD ก็ได้แทนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนำมาจากตัวด้านหน้า นะคะ ทีนี้ เวลาที่เราจะหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือเราจะให้ x 1เหมือนที่หนูได้เรียนมาในเรื่องของ ซิกมานะคะx 1 x 2 x 3อะไรพวกนี้แหละ เป็นข้อมูลตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตามลำดับนะคะ เครื่องหมายนี้ก็คือ x bar x bar เราจะแทนด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิต ต่อไป n แทนด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด ทีนี้ในการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 สูตร ขึ้นอยู่กับว่าเราทราบตัวไหนนะคะ หรือเราถนัดสูตรไหนมากกว่าก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูการใช้สูตรที่ 1 กัน สูตรที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าเขาให้ตัวอย่างมา จงหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนสอบของนักเรียน 5 คนดังนี้ ก็มีทั้งหมดคนที่ 1 นะคะ คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 แล้วก็คนที่ 5 ทีเนี้ยถ้าเราจะใช้สูตรที่ 1 นะคะ หนูจะใช้สูตรนี้ปุ๊บ แสดงว่าเราเนี่ยจะต้องรู้ตัวย่อยก่อนนะคะ เพราะว่าหนูเห็นเครื่องหมายซิกมาพอเห็นซิกมาปุ๊บ หมายความว่าในวงเล็บนี้ลูกก็คือ x 1 นะคะ ลบกับ x bar x ยกกำลังสองแล้วก็บวกอยู่กับ เดี๋ยวถ้าครูเขียนออกมานะคะ ก็จะหมายความแบบนี้นะว่า x 1 นะคะ ลบ x bar กำลังสองบวก x 2 ลบ x bar กำลังสองบวก x 3 ลบ x bar นะคะกำลังสองกำลังสอง เราอยากจะรู้ว่าเรามีทั้งหมดกี่ x นะคะ ก็ดูได้จากตรงนี้เลยว่าทั้งหมดกี่คน 5 คนแสดงว่าเราก็ต้องมีจนถึง x 5 x 4 ลบ x bar กำลังสองบวก x 5 ลบ x bar กำลังสองนะคะ แบบนี้เรื่อยๆ ทีนี้ลูก คือเรารู้แล้วแหละว่า x 1 คืออะไรนะคะ x 1 เนี่ยก็คือตัวที่ 1 23 นะคะ ก็คือ 23 x 2 ก็คือ 28 x 3 ก็คือ 32 x 4 เนี่ยก็คือ 30 x 5 ก็คือ 37 แต่ทีนี้เราไม่ทราบ x bar ลูกเราก็เลยต้องหา x bar นะคะ ซึ่ง x bar หนูก็ต้องรู้ว่าเขาได้มาจากไหน x bar X bar นะคะก็มาจากสูตรนี้เลย ผลรวมของ xi n นะคะ i เท่ากับ1ก็คือเริ่มตั้งแต่ x ตัวที่1บวกจนถึง x ตัวที่5ส่วนด้วย n นะคะว่ากี่จำนวนก็การหาค่าเฉลี่ยก็คือนำจำนวนทั้งหมดที่ได้มาบวกกันส่วนด้วยจำนวนข้อมูลนะคะ หรือถ้าครูเขียนเป็นภาษาไทยก็คือผลรวม ของข้อมูลทั้งหมด ส่วนด้วย จำนวนข้อมูลนะคะ ทั้งหมดว่ามีทั้งหมดกี่จำนวน ทีนี้เราก็จะได้ว่า23บวก28ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยบวก32บวก30บวก37แล้วก็ส่วนด้วยจำนวนข้อมูลก็คือเรามีทั้งหมด5คนส่วนด้วย5 1ได้เท่ากับ150หารด้วย5ตอบ30เพราะฉะนั้น x bar เราก็คือ30หนูก็จะได้ว่า นำไปลบ30นะคะตัวแรกของเราคือ23ใช่ไหมลูก23เนี่ยครูนำไปลบ30แล้วก็นำไปใส่กำลังสองแล้วก็นำไปบวกกับ28ลบ30ยกกำลัง2นะคะ32ลบด้วย30ทั้งหมดกำลัง2ทำแบบนี้เรื่อยๆเลยซึ่งที่ครูทำอยู่เนี่ยก็คือบรรทัดนี้นะคะ บรรทัดนี้ โอเคนะลองไปดูนะคะลองไปนั่งดูดีๆเขาก็มาจากนี้แหละ ก็คือมันมาจากนี่ไงลูก xi นะคะก็คือ x ตัวที่1 x ตัวที่2 x 1 x 2 x 3 x 4แล้วก็ x 5นะคะลบอยู่กับ x bar กำลัง2แล้วก็บวกแล้วก็ลบ x bar กำลัง2บวกแล้วก็ลบ x bar กำลัง2ลบ x bar กำลัง2บวก จุ๊บจุ๊บจุ๊บนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือให้หนูเนี่ยนำลบกันก่อนนะคะนำเขามาลบกันแล้วค่อยยกกำลังสอง คำตอบก็คือ 106 ทีเนี้ยที่เราทำมาทั้งหมดก็คือพวงนี้นะคะ พวงนี้ก็คือ 106 เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องใส่ตรงนี้ส่วนอยู่กับ n n ของเราก็คือ 5 คน ก็ส่วน 5 เราจะได้คำตอบออกมาก็คือรากที่ 2 ของ 21.2 ถอดรูทออกมานะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น 4.6 อันนี้คือการใช้วิธีทำโดยใช้สูตรที่ 1 เดี๋ยวต่อไปไปดูสูตรที่ 2 นะคะ ถ้าเป็นสูตรที่ 2 ก็คือสูตรนี้เลย นะคะ รากที่ 2 ของซิกมา xi ยกกำลัง 2โดยเริ่มจาก x เท่ากับ 1 จนถึง n ส่วนด้วย n แล้วก็ลบด้วย ค่าเฉลี่ยนะคะ ทั้งหมดยกกำลัง 2 เพราะฉะนั้น เราก็ไปหามาก่อนนะลูกว่าซิกมา xi ยกกำลัง 2 เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะคะ พอได้แบบนี้มาปุ๊บ ความหมายของตรงเนี้ยเหมือนที่เราเรียนเรื่องซิกมานะคะ ก็คือ ก็จะเริ่มจาก x 1กำลัง 2 บวก x 2กำลัง 2 บวก x 3กำลัง 2 บวก x 4กำลัง 2นะคะ จะจบที่ x 5 เพราะว่าเขาบอกว่าจาก i เท่ากับ 1 จนถึง 5 เราก็เลยจบเท่านี้ ทีนี้หนูก็ไปดูมาว่า x 1ของเราคืออะไร x 1ของเราก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ลูก เนี่ยสีเขียวๆนะคะ ก็คือจากที่โจทย์ให้มาเราก็เรียงมาเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ยกกำลัง 2ก็คือ 23กำลัง 2 บวก 28กำลัง 2 บวก 30กำลัง 2 บวก 37กำลัง 2 คำตอบก็คือ 4,606 นะคะ ก้อนนี้ที่เรากำลังทำอยู่ก็มาจาก ตัวเศษ แล้วก็ สีเขียวๆนะคะ ก็คือตำแหน่งเดียวกัน ทีนี้ n ของเราก็คือ 5 เพราะนักเรียนมีทั้งหมด 5 คน ต่อไป x bar หนูก็ไปหาแยกมานะคะ เหมือนกับข้อก่อนหน้านี้เลย เราก็จะได้ว่า x bar เนี่ยเกิดจากครูเขียนไว้แล้วตรงนี้นะคะ ผลรวมของข้อมูลทั้งหมดส่วนด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด แล้วอย่าลืมนะคะนำไปยกกำลังสองด้วยตามสูตรนี้เลย คำตอบที่ได้ก็จะออกมาเท่ากับ 4.6 เหมือนกันนะคะ สำหรับสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 นี้แล้วแต่ความชอบ ของเราเลยนะคะ แล้วแต่เลยว่าใช้สูตรไหนก็ได้ ทีนี้ ต่อ ข้อที่ 4 นะคะ ครอบครัวหนึ่งมีบุตร 4 คน ถ้าอายุของบิดามารดาและบุตรทั้ง 4 คนเป็นดังนี้ มี 40 38 14 20 12 9 และ 7 ปีตามลำดับ จงหาว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของอายุ ของสมาชิกทุกคนในครอบครัวนี้เป็นอย่างไร ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็หา x bar ก่อน เพราะว่าทั้งสองสูตรเราใช้ x bar หมดเลยหนูก็หา x bar เลย x bar ก็ได้มาจากการนำข้อมูล ทั้งหมดเนี่ยค่ะมารวมกัน แล้วก็ส่วนด้วย จำนวนว่าทั้งหมดกี่คนนะคะ 1 2 3 4 5 6 ทั้งหมด 6 คนเราก็ส่วนด้วย 6 ทีนี้ x bar ของเราหรือค่าเฉลี่ยเนี่ยก็ จะได้เท่ากับ 20นะคะ ได้ 20 ปุ๊บ เราก็มาใช้ของข้อนี้เขาน่าจะใช้สูตรที่ 2 นะคะ ซึ่งสูตรที่ 2 เนี่ยหนูก็ต้อง หนูได้ x bar แล้วเมื่อกี้ หนูได้ x bar แล้ว เราก็จะไปหาค่าของซิกมา xi ยกกำลัง 2 นะคะ ค่าของซิกมา xi ยกกำลัง 2 ตรงนี้เลย แล้วทีนี้เขาก็ต้องเขียนตัว n ซึ่ง n ของเราเนี่ยได้มาจาก โจทย์นะคะก็คือ 6 คน ก็ n จะเท่ากับ 6 i เนี่ยเริ่มจาก 1 จนถึง 6นะคะ ตรงไหนไม่เข้าใจสามารถถามครูได้เลย ทักมาถามครูได้เลย นะคะ ทีนี้เราก็ นำเลยลูก x 1นะคะx 1บวก x 2บวก x 3บวก x 4แล้วก็บวก x 5บวก x 6ทั้งหมดอย่าลืมว่าทุกตัวของเรากำลังสองหมดเลยนะคะ ทีนี้หนูก็จะได้แบบนี้ x 1ก็คือ 40 ยกกำลังสอง x 2ก็คือ 38 ยกกำลังสอง x 3ก็คือ 14 ยกกำลังสอง x 4ก็จะได้เป็น 12 กำลังสองต่อไปเรื่อยๆ หาผลรวมออกมานะคะ เท่ากับ 3,514 พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็เอาไปแทนในโจทย์เลย แทนในสูตรนะคะ แทนในสูตร เนี่ยลูกตัวนี้ที่ เราหามานะคะ ก็คือค่าของซิกมา xi จะได้เท่ากับ 3,514 ส่วน x bar เมื่อกี้ก็คือ 20 นะคะ ก็เอามาใส่ ในรากที่ 2 ของเรา ทีนี้ n ก็คือ 6 หนูก็เขียนส่วน 6 แล้วเราก็หาคำตอบนะคะ ตามสเต็ปของมัน ได้เท่ากับ 13.63 ซึ่งการวัดโดยการใช้การกระจายสัมบูรณ์ แบบหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะละเอียดกว่าการหาพิสัยนะคะ เพราะว่าพิสัยนี่มันแค่นำค่าสูงลบ ค่าต่ำสุด โอเค ตรงนี้ครูข้ามนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อ เดี๋ยวไฟล์นี้เดี๋ยวครูส่งให้ ทีนี้เราไปดู ความแปรปรวนนิดนึง อยู่ไหนแล้วความแปรปรวนนะคะ ตรงนี้ยังไม่ถึงความแปรปรวน ตรงนี้ค่ะลูกความแปรปรวน ซึ่งความแปรปรวนเนี่ย มาจากการหาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ แล้วหนูนำไปยกกำลังสองเนี่ยเขาบอกเลยว่า ความแปรปรวน variance ก็คือค่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานยกกำลังสอง เราจะใช้สัญลักษณ์ S ยกกำลังสองนะคะ หรือ SD ยกกำลังสองแทนด้วยความแปรปรวน นี่ก็คือสูตรนะคะ สูตรก็มี2สูตรเหมือนกัน ต่อไปเรามาดู ตัวอย่างจงหาความแปรปรวน ข้อมูลต่อไปนี้ 10 12 13 17 18 นะคะ เราก็ ต้องหา x bar ก่อน อันดับแรกนะคะ หา x bar ตรงนี้ x bar เขาลืมใส่แล้ว x bar นะคะก็คือ 14เราก็นำจากสูตรเลยก็คือซิกมาของ xi ลบด้วย x bar ทั้งหมดยกกำลัง 2 xi ก็มาจาก i ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นะคะ บวกอยู่กับตัวที่ 3 บวกตัวที่ 4 จนถึงตัวที่ 5 นี่เลยนะคะ ตัวที่ 1 ก็คือ 10ตัวที่ 2 ก็คือ 12 ตัวที่ 3 ก็คือ 13 17 นะคะ 18ส่วน x bar ก็คือ 14 นี่นะ นะคะลบ14แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองเขียนให้เป็นแพทเทิร์น ต่อไป เราก็บวกเลขออกมานะคะได้เท่ากับ46ดังนั้นเราก็นำไปแทนในสูตรเลยซึ่งสูตรของเราก็คือ s กำลังสองเท่ากับซิกมาของ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสอง โดยเริ่มจาก i เท่ากับ1จนถึง k นะคะส่วนด้วย n ทีนี้ที่เราหามาเมื่อกี้ก็คือ46ส่วน n เนี่ยก็คือ5เพราะว่ามีทั้งหมด5ตัวนะคะ มี5จำนวนเราก็จะได้ว่าเท่ากับส่วน5คิดเลขนะคะตอบ 9.2 ข้อนี้ก็เลย ตอบว่าความแปรปรวนเท่ากับ 9.2 โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็ สอนในเรื่องของพิสัย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและก็ความแปรปรวนทีนี้ครูมีการบ้านให้เรา1ข้อนะคะการบ้าน1ข้อแล้วก็มี2ข้อย่อยโดยเป็นแบบฝึกหัดที่7เป็นแบบฝึกหัดบทสุดท้ายนะคะอันนี้จะเป็นงานชิ้นสุดท้ายเลย ให้เขาให้คำนวณค่าการวัดการกระจายของข้อมูลต่อไปนี้เขาให้มาเลยว่า มี9 10 6 5 7 8และก็4นะคะ ทีนี้ต่อไปให้เราหาพิสัยพิสัยก็คือค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดก็ให้หนูนำ10ลบ4นะคะได้เท่าไหร่ตอบไหมครู 1.2 ความแปรปรวน ให้เราหาความแปรปรวนและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เขาให้สูตรนี้มาแต่ถ้าเราไม่อยากใช้สูตรนี้ก็ได้นะคะหนูก็เขียนอีกสูตรหนึ่งก็ได้เหมือนกัน หามานะคะแล้วก็ตอบมา ว่าเท่าไหร่S กำลังสองอย่าลืมว่าเราแทนด้วยคือหนูหารอบเดียวก็ได้ลูกก็คือความแปรปรวนเนี่ยมันจะยกกำลังสองนะคะ s กำลังสองก็คือความแปรปรวน ถ้าเราจะเอา s เดียว ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เบี่ยง ส่วนเบี่ยง เบน มาตรฐานนะคะ สมมติว่าหนูได้ค่าเบี่ยง <laughs> สมมติว่าหนูได้ความแปรปรวนมาแล้วหนูก็นำไป ใส่รากที่2นะคะนำไปให้มันติดรากที่2เราก็จะได้ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานออกมาสำหรับในเรื่องนี้ ถ้าเราไม่เข้าใจหรือไม่ได้ตรงไหนนะคะให้หนู แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาหาครูได้เลยถามได้เลยนะคะว่าตรงนี้หนูไม่เข้าใจค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้ครูก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แบบฝึกหัดก็ส่งใน Classroom ภายในวันพฤหัสค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ